พันธุ์แพะที่เขาทำทำกันเพื่อทำมีอะไรบ้างเปิดหูเปิดตาเราแล้วอันที่สองทฤษฎีมีลักษณะโน้นลักษณะนี้ฆ่าเจ็ดชั่วโคตรเก้าชั่วโคตรยังไงรู้ความหมายแล้ว เพราะฉะนั้นเราหลักก็คือ เอาเขาให้ตัวดีผสมกันตัวไม่ดีคัดทิ้งไม่ผสมในหมู่เครือญาติอย่างนี้นะตัวนี้คือชัดเจนที่เรามีอยู่ นะทีนี้ถามว่าแล้วจัดระบบอย่างไร ระบบในการผสมถามว่าก่อนจะขึ้นระบบผสมนี่มีอะไรสงสัยถามได้ก่อนนะ เชิญครับไม่เป็นไรแลกเปลี่ยนมีหลายอย่าง แล้วคำถามดีนะเพราะว่า ผมก็ได้เรียนรู้ขึ้น ใช่ไหม คนที่ถามก็ได้รู้ขึ้นและบางจุดที่เราคิดอยู่นี่ บางทีมีคนถามผมกันนะผมไปอบรมเรื่อง ไอ้ไอ้ ทำน้ำนมแพะ เขาบอกว่า เวลาทำเข้าเครื่องเนี่ยมันพูดวิ่งผ่านแล้วท่อมันเล็กเครื่องเครื่องที่เขาทำมาขายมันร้อนทั่วถูกไหม แล้วถามว่าเอาแล้วเวลาเขาต้ม มันร้อนไม่ทั่วผมบอกใช่ แล้วน้ำในหม้อคุณตั้งไฟอย่างนี้นะไม่ใช่ว่าทุกจุดมันร้อนทั่วกันถูกไหม พิสูจน์ได้คุณเอาน้ำแข็งใส่ดิ จุดข้างล่างร้อนจีแต่น้ำตรงที่เป็นน้ำแข็งบางทีมันละลายช้าๆถูกไหม ก็จุดที่ใกล้น้ำแข็งมันก็ต้องเย็นกว่าจุดอื่น ถูกไหมเขาบอกทำไง ทำไงทีนี้ ถ้ามันร้อนทั่วกัน ทำไง คนนะกวนคนนะก็ถูกทุกคนก็รู้หมดก็ปฏิบัติสิแต่รู้หลักการว่า ถ้าฆ่าเชื้อแล้วตรงนั้นร้อนตรงนี้ไม่ร้อนเชื้อมันตายทั่วไปไหม ไม่ทั่วไม่ต้องให้ใครมาบอกอ่ะ ก็เรารู้วิธีการเพราะฉะนั้นก็คนดิ ถูกไหม คนก็มีเทคนิคอีกนี่คือเรื่องที่บอกว่าสอนภายในหนึ่งชั่วโมงไม่ได้เทคนิคยังไงอ่ะคนหนึ่งใช้หม้ออลูมิเนียม เวลาคน แคร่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 เป็นไงอลูมิเนียมออกมา ลอยหน้าฝ้าดำเลย นมน่ากินไหม อันตรายกับคนอีก แต่คนบอกให้รู้เว้ยเพราะคนเหมือนกันใกล้ๆก้นมันแต่ไม่ถึงไม่ไปขูดแคร่แคร่แคร่ถามว่าตรงนี้สอนจะได้ไหมครับ มันต้องตลอดแต่ต้องปฏิบัติเองต้องฉลาดต้องเฉลียวต้องคิดแล้วฝึกจนเป็นความเคยชิน เหมือนคนบอกว่าทำให้สะอาดสะอาดของสองสามคนนี่ไม่เหมือนกันนะเอาจับมานั่งเรียงตัวกันคนหนึ่งสะอาดต้องอย่างนี้อีกคนบอกให้อย่างนี้กูสะอาดแล้วไม่อาบน้ำสามวันกูก็ยังสะอาด ใช่ป่ะ แต่คนที่ไม่เคยอาบน้ำเลยเป็นอาทิตย์มันก็ชินของมันอย่างนั้นนะ แล้วมันก็ว่ามันสะอาดแต่คนที่มันอาบน้ำวันละสองหนถามว่ามันไม่ได้อาบน้ำสามวันมันอยู่ได้ไหม มันรู้สึกไม่สะอาด ถูกไหม
อยู่ได้
อยู่ได้แต่มัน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 ผิดปกติ
สามเดือนอาบน้ำสองคนนี่ก็อยู่ได้
เออมันคือความรู้สึกไง อันนี้จริง มันเป็นสิ่งที่บอกให้ให้รู้ว่าหลายหลายอย่างบางทีเราบอกว่ายาก ถูกไหมแล้วเราก็ไม่ปฏิบัตินานๆทีเราก็มาค่อยปฏิบัติมันก็เลยยากถูกไหม ขยะเราเก็บทุกวัน มันก็เหลือเราให้ให้เราเก็บน้อยไปที่ไหนมันก็สะอาด โผล่มาสักอันหนึ่งเราก็รู้สึกให้มันผิดปกติไป แต่ถ้าเราซกมกอ่ะ เราไม่เก็บ มาหนึ่งชิ้นอีกสิบชิ้นมากองยี่สิบชิ้นมากองกูก็ยังมองเหมือนเดิมอ่ะใช่ป่ะแล้ววันหนึ่งเวลาต้องไปรื้อ โอ้โหเป็นร้อยร้อยชิ้นทำไหวไหม ไม่ไหวเพราะมันไม่เกิดความเป็นปกติ การปฏิบัติกับสัตว์นี่ก็เหมือนกันต้องสม่ำเสมอต้องมีทิศทาง ต้องปฏิบัติด้วยใจเลยโอเคทีนี้การผสมพันธุ์มีระบบของมันนะ การผสมพันธุ์ผสม สัตว์พันธุ์เดียวกัน อย่างเช่นเรามีแพะพื้นเมืองของเราเนี่ยยกตัวอย่างนะเป็นแพะที่ดีและเราว่าดี เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปผสมกับที่อื่นก็ได้เราก็ผสมตัวผู้ของเรากับตัวเมียของเราที่เป็นพันธุ์ดีเนี่ย
แต่ไม่โอเคไป
ไม่ได้
แก้แก้ที่เกก็ดี
อ่ะมันมันมันขึ้นมันคงคงคงอยากลอง
ได้รู้ได้รู้มา
เออ
ได้รู้มาเออได้ได้รู้
อ่ะถ้าได้ลูกนี่ผมกล้าท้าเป็นประกันว่าโกหก ถ้าแพะ พิเรนไปปี้แกะ โอเคฮะเกิดขึ้นได้แกะสัปดน ไปยุ่งกับแพะได้ แต่ถ้าบอกว่าเกิดลูกผสมระหว่างแพะกับแกะได้ มูลค่าเป็นหลายพันล้านนะผมบอก ไม่เคยมีใครทำได้ในโลกนี้
ได้ โอ้โห
ไม่มีทางนะผมกล้าท้าว่าไม่มีทาง แต่ว่าสำคัญว่าคุณดูออกไหมว่าสิ่งที่คุณเห็นว่าเป็นแกะนั้นมันไม่ใช่แพะ ตามจริงแล้วมันแพะผสมกับแพะ แต่บังเอิญแพะตัวพันหนึ่งอ่ะมันคล้ายกับแกะ แล้วคุณเคยเข้าใจมันว่าเป็นแกะ เพราะว่าผมถามว่า แพะซัน แกะพันธุ์ซานต้าอินเนสนี่ ซานต้าอินเนส เหมือนเดี้ยเลยกับแพะครับ ขนเกลียนทุกอย่าง แล้วมี คนที่ยุ่งกับเรื่องแพะเนี่ยดู บอกว่ามันคือแพะซาเนน ผมสอนเด็กนักเรียนนะเด็กนักเรียนผมรู้เลยว่ามันนั่งฟังเฮ้ยมึงโกหกแล้วแสดงมึงสอนกูเลยมึงไม่รู้เรื่องเลย แพะที่ไหนอ่ะมึงชี้ดูรูปนั้นมันแกะ แต่เด็กก็ไม่กล้าบอกไงเพราะวิทยากรทรงภูมิความรู้ทั้งนั้น ชี้ขึ้นรูปเรียบร้อย แพะซาเนน มึงจะบ้า เขาดูไม่ออกว่ารูปนั้นมันแกะแกะซันต้าอินเนส ดูยังไงครับแพะกับแกะต่างกันตรงไหน ฮะ แพะแพะที่เหมือนแกะเยอะแยะนะเห็นไหมตะกี้แพะวูลไอ้ไข่ขนวูล anti-mortem เหมือนแกะเยอะๆแต่หางมันเป็นแพะ แล้วดูโครโมโซมมันหกสิบเส้น แต่ถ้าแกะโครโมโซมมันห้าสิบสี่เส้น และไม่เคยมีในโลกนี้ที่มีรายงานว่าไข่กับ สเปิร์มของแพะกับแกะผสมกันแล้วได้ลูกนะ ถามว่ามันผสมกันได้ไหมไข่กับสเปิร์มแพะกับแกะได้ครับ ของคนกับแพะยังได้เลยสเปิร์มเจาะกันแต่มันพัฒนาต่อเป็นตัวเป็นตนไม่ได้ อันนี้ต้องเข้าใจนะเพราะฉะนั้นอย่างที่ว่าเนี่ย ต้องไปเช็คดูและมันมีสัตว์ที่อยู่ระหว่างกึ่งแพะกึ่งแกะ มีชัดมีเยอะเหมือนกัน ที่เราไม่รู้เราไม่เข้าใจแล้วเราไปดูบอกเป็นแพะเป็นแกะ แต่ถ้าหากว่าเป็นแพะเจ๋งๆรู้เลยแกะเจ๋งๆเนี่ยแล้วผสมกันติดมา คุณเอ๋ย มูลค่ามหาศาลนะผมบอกให้ตัวนั้นไม่เคยมีปรากฏเลยในโลกนี้ และมีคนพยายามจะทำนะไม่ใช่ไม่พยายาม แต่ไม่ได้ นะแต่ถ้าเราโชคดีถึงขนาดนั้นก็ไม่รู้นะ ก็ก็ไม่รู้ถ้ามีอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมไปดู อ่าโอเคก็บอกกันแค่นี้ก่อนแลกเปลี่ยนกันอย่างนี้จะได้เข้าใจกลับไปดูใหม่แล้วก็อาจจะเออเข้าใจ บางทีสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคุณอย่านึกว่ามันใช่เสมอไป นะครับเพราะเราเข้าใจผิดไง แต่ว่าบางอย่างนี่ เราบอกไม่มีไม่มีไม่มี ปรากฏของพี่เขามีจริงอ่ะ เอ้ยของมีค่าอย่างนี้มีไว้ ถูกไหมแล้วเราบอกว่าเนี้ยตอนนี้ ตรงไหนมันทั่วโลกนี้มีดาวเทียมส่องหาหมด แต่เขายังค้นพบสัตว์ใหม่ๆพันธุ์ใหม่ๆอยู่เสมอถูกไหม หลงเหลืออยู่ในป่าตั้งแต่ไหนมา มันก็ยังมีโอกาสก็เป็นไปได้และที่บอกไม่เกิดเลยไม่เกิดเลยผมก็ไม่รู้นะแต่ผมบอกว่าโอกาสเกิดอย่างเช่นว่า หนึ่งในล้านก็ยังแทบไม่มีอย่างที่ว่า แต่ถ้ามันเกิดมีขึ้นมาตัวนั้นมีมีราคา แต่คำว่ามีโอกาสหนึ่งในพันล้านนี่แสดงไม่มีโอกาสเลยใช่ไหม มีนะมีหนึ่งในพันล้านไง แต่มันน้อยมากที่จะเกิดอย่างนั้น ถูกไหมแล้วผมก็กล้าท้าพนันเพราะอะไรผมคิดว่าผมถือฝั่งหนึ่งพันต่อพันล้านนี่ ผมถือทางพันล้านดีกว่านะ ว่าไม่เกิด เข้าใจภาพไหมฮะ นะ โอเค เอ่อ